รีบทำก่อนที่มันจะสายเกินไปโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเรียกว่าการเติบโตทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำเรียกว่าการฝ่าอุปสรรค สิ่งที่แย่ที่สุดเลยคือ คุณไม่คิดที่จะทำอะไรเลยในปัจจุบันนี้และตอนนี้ หลายคนมัวแต่ฝากอนาคตไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ โดยการผลัดวันประกันพรุ่ง คิดว่าอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำก็ได้ เราก็ทำก็คงจะไม่สาย มัวแต่เสียเวลามาเล่นโทรศัพท์ ดู Instagram TikTok และ Facebook ในสื่อบันเทิงทางด้านโซเชียลต่างๆ โดยที่ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ คุณคงไม่รู้นะครับว่า วันนี้ปัจจุบันนี้มันมีแค่ครั้งเดียว เมื่อมันผ่านไปแล้วก็คงจะผ่านไปเลย ไม่สามารถที่จะย้อนกลับเวลามาได้อีกครั้งหนึ่ง หลายคนปล่อยโอกาสที่เข้ามาเนี่ยให้สูญเปล่าโดยไม่ก่อให้เกิดอะไรเลย และก็รอในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีจริงสำหรับใครบางคนก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการทำอะไร เพื่อพิสูจน์อะไร เพื่อสร้างความสำเร็จหรือสร้างแรงบันดาลใจ ปัจจุบันและตอนนี้ดำเนินการทำเลยครับ ไม่ต้องรอจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ